ค่ะค่ะค่ะ
ฝันต่อมาตั้งแต่พุ่นเลยนะ
ค่ะ
คือเป็นองค์เพิ่นเป็นองค์น้อยมากัดผมก่อนมากัดมือก่อน แล้ว เลียดมือผมก็ออกเป็นเลขศูนย์ตอนนั้นก็ออกมาแล้วสามงวดเนาะ
ค่ะ
ภายในคืนเดียวกันนะผมก็ต่อกันเลยเด้บ่ได้ว่าตื่นบ่ได้ว่าหยังเลย
ค่ะ
เพิ่นก็เป็นองค์ใหญ่มาอีก
อืม
องค์ใหญ่มาตอนแรกก็คือจังเสียนเพิ่นบ่มีนี่ล่ะ
ค่ะ
พอเสียนเพิ่นบ่มีแล้วแต่ว่าปากหน้าอยู่หน้าผมเลยปากเพิ่นน่ะ
อืม
มาปากบางไงอยู่หน้าผมเห็นแต่เขียวกากสากอยู่
โอ
เพิ่นก็กัดคอ้ผมกลับเลย เบิกทรัพย์ว่าฟันได้ตัวเดียวกันอยู่เด้จ้าพอจะใส่คำว่าฝันไป150นี่เพิ่นมาสัมผัสผมอยู่เด้อครับเด้อ้
โอ เป็นแนวใดน้อค่ะ
ครับเพิ่นมาสัมผัสเพิ่นมารับรู้อยู่
กายาวาจา หังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้าเอ๋ย
ค่ะก็ขอกราบสวัสดี FC เบิกทรัพย์นาคีทุกท่านนะคะเมื่อนี้แอดมินกะ มี FC ท่านหนึ่งนะคะ เพื่อนกะติดตามมาโดนนะคะแล้วก็ รู้สึกว่าเมื่อนี้จะเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ เพื่อนกะสิได้ โทรมา บอกเรื่องแนวทางให้ทางช่องฟังนะคะ แนวทางสิเป็นตัวใด ก็บ่แน่นะคะ อาจจะตรงใจกับ FC หลายๆท่านนะคะ กลับมาฟังไปพร้อมกันเนาะค่ะก่อนอื่นก็ขอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆ จากทางช่องนะคะ ทางช่องจะเสนอไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ มาฟังไปพร้อมกันนะคะ ความฝันบ่จ้าหรือเป็นเลขสูตร
เป็นความฝันครับผมก็เบิ่งมาหลายความฝันเพิ่นก็พากันออกหลายหลายผู้ใดก็มีโชคมีลาภพลังคนก็แล้วแต่บุญแต่ดวงเนาะ
ค่ะ
ผมก็เลยว่าฝันนั่นนี่ล่ะปู่เพิ่นมาบอกมาให้ผมก็หามันเป็นจังบุญซะดอก
โอ้ ค่ะ อันเดียวขออัน ถามซื้อไหมนะคะ <laughs> ลืมไว้จดไว้ก่อน
ชื่อสายันครับผม
โอ้พี่สายันค่ะ ถืออันเลขพี่เลขอันคุณหน้าสายันนี่ เข้ามาตลอดเลยบ่ค่ะ
ก็ ถ้าเพิ่นมาให้มันก็เขาผมเริ่ม ผมถือแต่งวดก่อนพุ่น
โอ้ งวดบ่หันได้อยู่แต่
เริ่มนี่แล้วหาเงินผมเอาเจอเงินผมมี10 บาทนึง
โอ้
<laughs> เอาเป็นว่าผมจะเอาจะย่อรถดอกครับผม
จ้าจ้าจ้า
คือเพิ่นมาให้แต่สุดก่อนพลาแต่หายไอ้57750บ่ครับเพิ่นให้แต่สุดก่อนพุ่นล่ะ
โอ้เพิ่นให้สุดก่อนบางหันนี่ลืมซื้อเพิ่นให้อยู่
ครับผมก็ถือเจ้าครับแต่ว่าถือบ่หลาย
โอ้ถือบ่หลาย
งว ดผมซื้อคักๆนั่นมันบ่ออกครับมันมาออกงวดรุ่นไอ้750น่ะ
งวด750ได้สามตัวเลยบ่ค่ะ
ครับได้สามตัวเลยแต่ว่าผมได้ก้อนนั้นผมได้ก้อนแต่งวดที่มันออกไอ้007ล่างนะ ผมก็ถือแค่007ถึงจะบันซื้อตัวผมเต็งๆ750น่ะผมบ่ได้นำหลายนะผมกันซื้อก็เลย
อืม โอ้
มาได้แต่ตัว
โอ้จ้าจ้าแล้วงวดนี้ฝันดีแล้วบ่ค่ะ
ก็ฝันไว้แต่ ฝันต่อกันมาเลยครับตั้งแต่750พุ่น
โอ้จ้าอันเว้าความฝันให้ฟังแหน่จ้าบัดนี้
คือ พ่อคน ตอนที่ผมได้750น่ะผมฝันว่าปู่เพิ่น เป็น งูน้อยมากัดมือผมแล้วเลียดมือผมเลยออก เลียดมือผมเลยออก
อืม
เลียดตกลงไปก็เลยเป็นเลข0ผมก็เลยตี 750แล้วงวดนั้นผ้มได้แค่07ซื่อ
โอ อ๋อจ้า
ๆงวดที่ออก07น่ะเพิ่นหายมา3งวดซ้อนเลยตอนนั้นน่ะ แต่งวดรุ่นก็มาออก750ตรงๆเลยแต่ว่าผมตามบ่หลายนั่นนะ
จ้าจ้า
ครับงวดที่3ก็มาออก75อีกคือออกมา3งวดเลยตัวนี้
โอ้ค่ะบาดนี้เพิ่นเมื่อคืนนี้ งวดนี้คือว่าปู่เพิ่นมาให้อีกบ่ค่ะ
เพิ่นให้แต่พร้อมกันพุ่นเลยครับเพิ่นเป็นองค์น้อยมากแล้วเพิ่นก็เป็นองค์ใหญ่มาก
อืม
มาต่อกันเลยภายในคืนเดียวนะ
อัน เฮาเว้าอยู่นี่คือพญานาคเลยเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับแม่น
โอ้ยสาธุค่ะ
เอาเดี๋ยวผมจะว่าผมฝันเลยนะครับที่ฝันต่อมาตั้งแต่พุ่นเลยนะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
คือเป็นองค์เพิ่นเป็นองค์น้อยมากัดผมก่อนมากัดมือก่อน แล้ว เลียดมือผมก็ออกเป็นเลขศูนย์ตอนนั้นก็ออกมาแล้วสามงวดเนาะ
ค่ะ
ภายในคืนเดียวกันนะผมก็ต่อกันเลยได้บ่ได้ว่าตื่นบ่ได้ว่าหยังเลย
ค่ะ
เพิ่นก็เป็นองค์ใหญ่มาอีก
อืม
องค์ใหญ่มาตอนแรกก็คือจังเสียนเพิ่นบ่มีนี่ล่ะ
ค่ะ
พ่อเสียนเพิ่นบ่มีแล้วแต่ว่าปากหน้าอยู่หน้าผมเลยปากเพิ่นน่ะ
อืม
มาปากบางไงอยู่หน้าผมเห็นแต่เขียวกากสากอยู่เพิ่นก็กัดคอผ้มจับเลย
โอ <laughs>
ครับกัดคอผมจับกับพิษเพิ่นก็เข้าทั่วร่างกายผมก็ตายเลย แต่ว่าตัวเองก็ เห็นเจ้าของตายอยู่ตายเลยตัวนี้ก็ของกระไรว่าซั่นื
อ ม
แต่ว่าอายุผมก็53 ปี
53
ครับ
ค่ะค่ะ แต่
แต่ว่าอยู่ในความคิดเด้อส่วนตัวผมสิตีให้แค่
ค่ะ
สามตัวก็แล้วแต่ FC หรือแล้วแต่หน้าที่ที่ไปพิจารณาเด้อ
จ้าจ้า
คือผมคิดว่าเพิ่นเป็นองค์ใหญ่เพิ่นจะเป็นน้ำเก่าเนาะ
ค่ะ
เป็นน้ำเก่าแล้วก็ มากัดผมผมตายผมก็ตีศูนย์ผมตายก็ตีกับของศูนย์
จ้า
นะครับ แล้วก็ ผมก็เป็น5เป็น6ก็แค่นี้แหละครับ
อืมอัน950 960
แม่นครับ
โอ้ค่ะ
มีอยู่สามตัวนี่แหละ
เก้า 960 950แต่ว่าตรงกับอัน กับไอ้เบิกทรัพย์อยู่เด้ค่ะพ่อโอ้ยน่า
ที่
อันจะเว้าความฝันสู่ฟังเด้อค่ะบาดนี้ก็สิว่าเลขมันตรงกัน อันฝันว่าไปซื้อเนื้อมาลาบแดงจึ่งครึ่งเขาเอาขึ้นกิโลสั่งให้
ครับ
โลละจักบาทละหน้าเลยถามเขาเนาะ150 บาทเพิ่นเทว่า
โอ้
ว่าเอา150 บาทคือแพงแท้
สา
ก็เอาคือเก่าหั่นละเลยว่าในความฝัน
ธุสาธุ โอ้สาธุเดี๋ยวครับเดี๋ยวเพิ่นมาสัมผัสผมเหรอครับ
ค่ะบาดนี้มื้อที่สองฝันว่าเขาถิ่มเงินให้5 บาท ค่าเช่าที่
ครับ
ได้เคลียร์หลายได้ตีกันกับเขา
อ่า
ค่ะไม่ยิ่งก็ไม่ยิ่งตีกันเนาะเฮาก็เลยตีเป็น544บ่เลยว่าศูนย์เนาะศูนย์หลายตีกันบาดนี้มื้อรอบที่สามฝันอีกเด้เพิ่นย้ำอีกเด้ค่ะรอบนี้สำคัญแฮง ฝันว่า ย่าน่ะเอาเนื้อมาจานหนึ่งแดงจึ่งคืนว่าทันได้เฮ็ดหยังเป็นก้อนมีเลือดมีเนื้อมีอันเนื้อชุดลาบนั่นล่ะ
ครับฝันคือกันเลยผม
ยื่นมาให้ทางหน้าต่าง
ครับ
ยื่นมาให้ทางหน้าต่างบาดนี้ก็เลยว่าเอาแม่ไปไว้หลักกิโลที่10เด้อเพิ่นว่า
อ่า
ก็อันคันฝันสไตล์นี่จักสิตีจังใดเนาะแต่ทะเบียนบ้านน่ะ149ของเบิกทรัพย์น่ะ
อืมครับผม
เอาคนบอกว่าอันความเป็นไปได้50นี่ก็คืออยู่เด้เพราะว่าตั้งแต่ฝันมาน่ะตั้งแต่เสี่ยงเลขมาฝันดีตลอดค่ะ
แต่ว่าผม ครับครับเอาเดี๋ยวบัดที่นี่ตอนที่เบิกทรัพย์ว่าฝันได้ตัวเดียวกันอยู่ดิจ้าพอจะใส่คำว่าฝันใน150นี่เพิ่นมาสัมผัสผมอยู่เด้อครับเด้อ้
โอ เป็นแนวใดน้อค่ะ
ครับเพิ่นมาสัมผัสเพิ่นมารับรู้อยู่
โอ้เพิ่นจะขนลุกเลยบ่ค่ะ
ครับแม่นครับแม่นเพิ่นมาสัมผัสพ่อสัมผัสที่มาหัวเฮาพี่ล่ะผมฮู้อยู่
<laughs> เออสาธุค่ะ
เพิ่นมี เพิ่นมีความยินดีนำเฮาเพิ่นรับรู้ความเฮาเว้าเพิ่นก็มา
คัน อันนี้ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอัน คันสายเดียวกันคันหนูเว้าโทรศัพท์กับไผเขาจะขนลุก <laughs> ลางคนก็ฮ้อนฮ้อนหลายแค่นี้เด้อฮ้อนหลายอาบน้ำก่อนเพราะว่า ผู้ลางคนเพราะว่า หนาวแฮงหนาวจนเย่ยสะบั้นล่ะเพิ่นว่าเย่ยหนาวแฮงเพิ่นว่า <laughs> หนูก็ว่าเอ้ามันเกิด
ครับครับ
ปรากฏการณ์แปลกตัวนี่เฮาก็เลยว่า หรือเพิ่นสิให้โชคเฮาบ่จักเด้เนาะค่ะเนาะจังค่อยได้โทรหากันเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ
ครับผมก็คิดไปอยู่แต่ว่าก่อนผมสิโทรหาผมก็คิดแต่มื้อวานนี้มื้อวานเมื่อก่อนนี่แหละผมคิดพอผมคิดปั๊บ คิดว่าที่ขออนุญาตปู่ โทรไปบอกเบิกทรัพย์เด้อหาเบิกทรัพย์เพิ่นเป็นสายเดียวกันพอผมคิดอย่างนี้ขึ้นปั๊บเพิ่นก็มาสัมผัสผมเลย
<laughs> ค่ะโอ้ยสาธุค่ะ ดีใจแฮงได้เว้านำดีใจแม่ค่ะ
แสดง ครับแสดงว่าเบิกทรัพย์ก็ต้องเป็นสายเหมือนกัน
ค่ะแม่นค่ะ เพิ่นมาหาแต่ปี58
เพราะว่า
59ค่ะ ตั้งแต่เริ่มเรียนธรรมปี57พุ่นล่ะค่ะ บัดนี้อันเพิ่นก็มาสัมผัสอะเพิ่นก็ให้ถูกเลขเก้างวดติด
อ๋อครับ
ค่ะ แล้วเพิ่นก็ให้มาเรื่อยๆขอบ้านก็ได้บ้านจังซี้นะค่ะ
ครับ ทีนี้ผมก็ รู้จักเพิ่นมา3 ปีแล้วครับผมก็เริ่มไหว้พระสวดมนต์เริ่มเข้าวัด วันศีลวันพระก็ไปอยู่ก็เพิ่นนี่ล่ะบอกครับแต่ว่าเทื่อที่รู้จักผมก็ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งอยู่รู้จักด้วยตัวเอง
อืม ค่ะสาธุวันพระนี่เพิ่นบ่อยากให้ออกจากบ้านบ่อยากให้ไปทำงานปานใดเพิ่นอยากให้สวดมนต์ดูแลห้องพระ
ครับ
หาหยังขึ้นไหว้ขึ้นถวาย ไปจั่งซั้นแหมคะ
ครับ
<laughs> คันออกจากบ้านแล้วสิร้อนสิหงุดหงิดมันสิเป็นจั่งซั้นแหม
โอ้
คันยามมื้อแลงนี่ต้องได้สวดมนต์ แม่นมีงานหยังเพิ่นก็บ่อยากฟังเดะอันน่ะเพิ่นอยากให้เราอยู่บ้านสวดมนต์เราสิเป็นบ่สำบายโลดไปไสบ่ได้โลดจั่งซี้นะ
ที่ผมพัดว่าบ่เป็นหยังดอกเพิ่นรู้จักว่าผมอาชีพทำไร่ทำนาอยู่
ค่ะ
ครับเพิ่นบ่เป็นหยังคือเพิ่นก็เว้าง่ายๆนึงดอกเพิ่นบ่เว้ายากจักเที่ย
จ้า สาธุจ้า
เพิ่นเว้าง่ายๆ เอาจังซั่นล่ะครับคือสรุปแล้วก็มีอยู่นั่นล่ะ
เพิ่น ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณได้หลายๆเด้อค่ะสำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะ ถือว่าตรงกันนะคะ
ครับครับ
ตรงกันตรง50เนาะ
ครับ
ค่ะ
อัน
อันนี้ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายใบเลยเด้ค่ะ <laughs> มื้อเช้านี่แม่ค้าผลไม้ก็ว่าได้50คือกัน
ครับครับ ก็มี ครับแต่ว่าเฮาก็
เอ้าแบตเบิด <laughs> สงสัยเงินเพิ่นเบิดเด้อค่ะ FC เอาถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ ที่เพิ่นได้โทรมาบอกนะคะกะเลขตรงกันนะคะสิสึกชะตากันหรือจังใดบุเนาะค่ะเนาะค่ะ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ FC ขอบคุณ FC หลายๆเด้อค่ะ ค่ะที่มาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะ ขอบคุณได้หลายให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คน สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณ ทางด้านของ FC เนาะค่ะ พี่สายัณห์หรือว่าน้าสายัณห์ก็ได้เนาะค่ะ น่าจะเป็นพี่เนาะค่ะ เพิ่นอายุแค่อัน 53 ปีเนาะค่ะ แอดมินก็จะขึ้นตัวเลขไว้ท้ายคลิปก็แล้วกันเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตาม ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะเด้อ เปิดโชคเปิดทรัพย์นำกันนะคะ สวัสดีค่ะ
จิตตังกายาวาจาอหังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงส่งกราบองค์ย่าเจ้าเอ๋ย สวรรค์สร้างแปลงทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาคินียาสีปทุมมาเอ๋ย ระหงบุพชาติองค์นา